أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญความโปรดปรานและทางนำจาก เอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีแด่ท่านพี่น้องผู้ที่ติดตามรับชมรับฟัง รายการทุกๆท่านนะครับ แสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างกลับมาพบกันอีกครั้ง นะครับในประเด็นที่พี่น้องหลายต่อหลายท่าน เพิ่งจะเคยรับรู้ทั้งๆที่ประเด็นนี้เนี่ย เป็นประเด็นที่อิสลามสอนเอาไว้ ตั้งแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วแต่เนื่องจากว่า น้อยคน นะครับที่จะได้เอาตำรา ของอุลามะที่อยู่ในยุคสลัฟเนี่ยเป็นตำราอูซูลตำราที่ว่าด้วยรากฐานที่ไม่อนุญาตให้เห็นต่างต้องเชื่อได้แบบเดียวเนี่ยน้อยคนที่จะเอาตำราแบบนี้มาสอนเป็นเรื่องเป็นราวสอนเรื่อยไปเลยยันจบ เล่มเลยเนี่ยน้อย ส่วนใหญ่ก็จะมีการบรรยายลักษณะ คือบรรยายแบบเดิมๆ พูดกันตรงไปตรงมาคือเดิมๆวนกันกอไก่ขอไข่ขอคนขอควายขอคนแล้วกลับมากอไก่ นะครับเพราะฉะนั้นเราผมกับอาจารย์อามีนก็คือเราพูดกันไว้ว่าเราจะไม่เป็นลักษณะนั้นคือเราจะ สอนให้พี่น้องได้รู้อูซูลครบทุกข้อ นะครับเหมือนที่อุลามะตำราซาลัฟจะมีความหมายอะไรเขาเขียนไว้ตำราสำคัญด้วยอย่างอูซูลเนี่ยสำคัญนะ เป็นเรื่องที่เห็นต่างไม่ได้แล้วพี่น้อง รู้ไม่กี่เรื่อง สมมุติเรื่องที่ไม่อนุญาตให้เห็นต่างมีห้าสิบเรื่องพี่น้องรู้แค่สิบเรื่องพี่น้องว่า ได้ไหมเนี่ยแล้วก็ตายไปในสภาพที่อีกสี่สิบเรื่องไม่รู้เนี่ยห้ามเห็นต่างเนี่ยพี่น้องจะว่ายังไง มีมาตำราเนี่ยเขามีแล้วแต่ว่าบ้านเราไม่ค่อยรู้รู้แค่สิบเรื่องสมมติอีกสี่สิบเรื่องไม่รู้ แล้วเมื่อไหร่จะได้รู้ล่ะครับอีกสี่สิบเรื่องถ้าไม่สอนกันเป็นเรื่องเป็นราวเอาตำรามาสอนว่ากันไปทีละข้อทีละข้อเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วครับพี่น้องเราจะต้องเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนา develop improve นะครับพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการศึกษาอิสลามใหม่ นะครับเรียนให้เป็นระบบ รู้ให้เป็นระบบ ให้เป็นรูปธรรมขอย้ำว่าให้เป็นรูปธรรมด้วยเรียนรู้เป็นระบบเป็นรูปธรรมนี่พี่น้องท่องให้ขึ้นใจเอาไว้เลย เราทำไงเป็นรูปธรรม เรายกหะดีษเจ็ดสิบสามกลุ่ม แต่ชี้ไม่ได้เวลาถามอ้าวอาจารย์แล้วก็ยังไงล่ะถึงจะแตกเป็นเจ็ดสิบสองกลุ่มที่นบีบอกจะไปนรกเนี่ย สุดท้ายตอบไม่ได้ ยกหะดีษเจ็ดสิบสามกลุ่มไม่รู้กี่ปี แต่ตอบไม่ได้อย่างเป็นรูปธรรมสักทีว่าทำยังไงล่ะถึงจะเป็นกลุ่มคนที่หลงผิดออกจากอะลิสุนนะเข้าด่านสองอ่ะ เข้าด่านสองอ่ะว่าง่ายๆทำยังไงมีอะไรเป็นตัวชี้วัดตอบไม่ได้เห็นไหม แต่ถ้าคนที่เรียนรู้ศาสนามาอย่างเป็นรูปธรรม ก็คือฝืนอุซูลไง ฝืนอุซูลฝืนเรื่องที่ไม่อนุญาตให้เห็นต่างไปฝืน ไปฝืน นี่ที่อุลามะบอกห้ามฝืนและอุลามะเขาบอกชัดเจนเลยถ้าใครฝืนไม่เข้าด่านหนึ่งก็เข้าด่านสองนี่แหละไอ้นี่แหละเขาจะชี้แจงเอาไว้ถ้าเราไม่ได้รู้แล้วเราจะรู้เมื่อไหร่แล้วไอ้คนนี้เนี่ยมันบอกนบีอีซามีพ่อเนี่ยตกลงนี่มันจะเอาเราจะเอายังไงกับมันดีไอ้คนเนี้ยจะเอายังไงกับมันดีมันบอกนบีอีซามีพ่อเนี่ย จะเอายังไงกับมันดี เห็นไหม เราก็มึนเออเรายังเขาผิดพลาดอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหมทั้งที่มีคนไปเตือนแล้วแล้วเขาไม่เปลี่ยนสมมุตินะเป็นแบบนี้เอาไงกับมันเนี่ยแล้วด่านไหนไอ้นี่เข้าด่านไหน ถ้าเราเรียนรู้อย่างเป็นระบบให้ดีแล้วเราก็จะรู้นี่มันด่านหนึ่งครับ เข้าด่านหนึ่งเชื่อแบบนี้นี่ด่านหนึ่ง นะครับอิซิโกโบด่านไหน สลับไม่มีอย่ามาอ้างอิซิโกโบอย่างที่เป็นอิซิโกโบเนี่ยอย่างที่ทำกันเนี่ยอย่ามาอ้างโยงอันนี้คนเขารู้ไตหมดแล้วไอ้ที่มาโยงนู่นโยงนี่โยงซิกรุลลอฮ์โยงหะดีษนู่นนี่นั่นมาเลกัตจะเที่ยวไปตาม สถานที่ต่างๆไปหากลุ่มซิเกตอันนี้อย่าโยงของเราอีซิโกโบก็คืออีซิโกโบเข้าใจไหม ละหมาดซูโบมีสองรอกาตก็คือละหมาดซูโบ อาซานอาซานละหมาดไม่ใช่อัลลอฮฺอัลลอฮฺบัดจบแค่นี้เขาเรียกอาซานไม่ใช่อาซานมันก็ต้องอาซานให้มันเป็นเป็นชุดของมันสิอิซิโกโบมันก็เป็นชุดของอิซิโกโบไม่มีครับเป็นบิดอานี่เข้าด่านไหนด่านสองเห็นไหม เพราะฉะนั้นเรียนรู้ให้ครบอาจารย์มีนสอนเรื่อง การได้มาซึ่งผู้นำ ในแบบ อิสลาม สองประเภทแรกเป็นการได้มาซึ่งผู้นำที่อิสลามยินยอม ถูกต้องให้การยอมรับพอใจอัลลอฮ์พอใจแบบที่สามอัลลอฮ์ไม่พึงพอใจแต่ถ้าได้มาแล้วถือว่าซอถูกต้องเปรียบเสมือนคนคนหนึ่งขโมยผ้าสรงมาละหมาดละหมาดซอไหมซอแต่มันผิดตรงขโมยละหมาดมันซอเหมือนกันเป็นผู้นำเนี่ยซอถูกแต่มันผิดตรงว่ามันได้ มันได้การเป็นผู้นำมาด้วยวิธีที่ผิดแต่มันมันได้แล้วมันก็ซอถูกต้องสุดท้ายเอกฉันท์อิจมะว่าต้องเชื่อฟังเขา นะครับเดี๋ยววันนี้มีประเด็นไหนมาสืบเนื่องหรือมีประเด็นใหม่อย่างไรอาจารย์อามีนเชิญครับผม
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته จะชริฟเรามาต่อ
อ้าวเชิญอาจารย์
ต้อง จะขอขยายความเล็กๆน้อยๆอีกนิดนะครับ
อืม
เอ่อคำพูดของท่านอิหม่ามบัรบาฮารีที่บอกว่า คนที่จะเป็นผู้นำได้
อืม
ก็คือบิอิจมาอินนาซิอะลัยฮิ ก็คือคนคนนั้นเป็นที่ยอมรับ ของ คนทั่วไปเขาเรียกเป็นที่ยอมรับโดยมติเอกฉันท์
อืม
ของบุคคลต่างๆคำว่าเป็นเป็นที่ยอมรับในที่นี้ก็คือทั้งสามวิธีนั่นแหละ
อืม อืม
นะวิธีที่สามก็คือการรัฐประหารเนี่ยกับประชาชนยอมแพ้เขาหมดแล้วยอมเขาหมดแล้ว
อืม อืม ยอมละอืม
คือคำว่าอิจมะตรงเนี้ย เชคฟอซานอธิบายว่าให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่หมายถึงชาวบ้านชาวช่อง
มา
มติเอกฉันท์ว่าคนคนนี้เป็นผู้นำเนี่ย
อืม ต้องเอาชาวบ้านมาให้หมดทุกคน
มันต้องมานั่งลิสต์เป็นประชามติกันเนี่ยเนี่ย
ขายโรตีขายไก่ขายอะไรเอามาให้หมด
ขายขายไก่ขายอะไรต่างด้าวอะไรเอามาหมด
ไม่โอ้โหเละเละนี่เละ
เละ ชริฟเละ
นี่มันระบบประชาธิปไตย
เนี่ย
อันนี้มันประชาธิปไตยที่เลือกตั้งกันอยู่ไม่เออ
มันประชาธิปไตยไม่ใช่อิสลามแล้วก็ มุสลิมเนี่ยต้องยอมรับว่ามุสลิมเนี่ยอูซูลประชาธิปไตยเยอะ ยุคปัจจุบันนะ
แม้ว่าจะอ้างตัวเองสุนนะนะ
อ๋อสุนนะเนี่ยตัวแล้วพอบางทีคณะเก่าไม่ค่อยยุ่งการเมือง
อ๋อ
สุนนะนี่บางทีเป็นสุนนะสุนนะสุนนะชอบไปยุ่งการเมือง
นี่เราจะตั้งพรรคการเมืองนะใช่ไหม
เนี่ยก็ไปเป็นประชาธิปไตยอีก
อืมอืมอืม
นี่ เนี่ยประชาธิปไตยไม่ใช่อิสลามบอกเลยนะครับไม่ใช่อิสลาม
อืมอืม
มันเป็นระบอบการเมืองที่ตรงข้ามกับอิสลามหลายอย่าง
ครับ
นะครับเราพูดกันตามหลักการ
ทีนี้เช็คฟาวซาอธิบายว่าไม่ใช่ประชาชนทั่วไปทุกคนจะมานั่งรวมอยู่
ใช่ จะมานั่งมามารวมกันมานั่งเถียงกันโอ้โหตายแล้วก็ในระบบประชาธิปไตยก็ทำอย่างนั้นไม่ได้จริงๆไม่งั้นก็ไม่ขายเสียง
อืม อืม
เห็นไหมมันก็เละกันอยู่อย่างที่เป็น
เละกันอยู่
นะครับฉะนั้น
ครับ
อบูบักรขึ้นมาเป็นผู้นำก็หัวหัวเนี่ยเขายอมรับ
อืม
ส่วนประชาชนก็ก็ว่าตาม
อืมอืม
ว่าตามหัวหัว
อืม
ท่านอุมัรก็เหมือนกัน
อืม
ท่านอุสมานหกคนเลือก
อืม
อัลลอฮ์จากไปแสนเลือกอยู่หกคน
อืม
นะท่านอาลีก็ไม่หมด
อืม
ฝั่งมุอาวิยะห์ที่อยู่ซีเรียไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
นี่เห็นไหม เขาก็เลือกกัน
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยฉะนั้นอิควานนี่จะจะมาภาคภูมิใจไปเขียนประกาศว่ามุรซีได้รับการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย
อืม
พูดยังกับภูมิใจ
อ๋อ อัลลอฮ์
นั่นเป็นระบอบที่ผิดหลักการ
อืมอืม
นะครับเป็นระบอบที่ผิดหลักการอิสลาม
อืม
นะ
แต่เราก็บอกนะอาจารย์ตอนมุรซี่ได้นะไอ้ใครคนคนล้มเขาเนี่ยก็ผิด
อืม ใช่ ก็ผิด
แต่ไอ้คนล้มเวลามันล้มสำเร็จเนี่ยที่อาจารย์เล่า
จาชริฟถ้าจะเทียบนะครับอัสซีซี
อืม
ขึ้นมาเป็นผู้นำด้วยการรัฐประหารเนี่ยหลักการอิสลามยังรองรับนะครับ และสิและมุรซี
อ๋อ ประชาธิปไตยเลือกตั้งกันนะ
ขึ้นแบบประชาธิปไตยเลือกตั้งผู้หญิงก็ไปเลือกคนกับเพอะไรไปไปเลือกกันหมด
อืม
เนี่ยอิควานรับได้ไหม
เออมันจะมี
แต่เปรียบเทียบ
อะไรรับรองไหมใช่ไหม
ใช่เนี่ยถ้าจะถ้าจะเอาแต่ว่าเราก็ถือมุรซีเขาก็เป็นผู้นำ
อืม
ที่ที่ที่ถือว่าเป็นได้อะนะครับ
อืมเป็นได้ตามหลักอ่ะ
ตามหลักก็เป็นไปแล้ว
อืม
นะครับมันได้มาโดยวิธีที่แปลกประหลาดมากซึ่งสลัฟไม่เคยเจอวิธีเช่นนี้
อะไรกันแล้วแต่เออ <laughs> เลือกตั้งประชาธิปไตยอะนะ
ใช่วิธีประชาธิปไตยสลัฟไม่รู้จักวิธีนี้นะครับในยุคสลัฟไม่มี
อ๋อ อืม
เนี่ยพอเราพูดอย่างนี้แน่นอนคนที่ รังเกียจตอนนี้ทางซะลาฟีก็จะบอกไอ้พวกซะลาฟีล้าหลังโลกไปถึงไหนแล้ว
อืมอย่างนั้นคนละประเด็นละคนละประเด็นคุณอ๋อคุณจะไปความสมัยใช่ไหมทันสมัย
นะ จะไปทำสมัยทันสมัยอะไรอย่างนั้น
อืมอย่างนั้นต้องคุยเรื่องทันสมัยแล้วอ่ะ
นะถ้าจะมาถ้าจะคุยเรื่องทันสมัยเอาว่ามาบอกมาเลยว่าไม่เอาแล้วหลักการอิสลามจะคุยเรื่องทันสมัย
ว่าไป อืม
เราจะได้โต้กันเรื่องความทันสมัยว่าอะไรคือนิยาม
ทันสมัย
modernity
อืม
นะคุณรู้จักความทันสมัยจริงหรือเปล่า
คือจับประเด็นให้เป็นอย่าหลงประเด็นนะ
ใช่
อย่าหลงประเด็นนี่เวลาเถียงกันเนี่ยหลายคนหลงประเด็น
หลายหลง
ไปไหนก็ไม่รู้
นะจนบางทีไม่อยากเถียงอ่ะ
<laughs> หลงประเด็นย้ำเลย
นะครับ อิหม่ามบัรบาฮารีก็ได้พูดต่อว่าไม่อนุญาตให้คนหนึ่งคนใดเนี่ยที่จะใช้ชีวิต คืนแล้วคืนเล่า
อืม
โดยที่แต่ละคืนที่ผ่านไปเนี่ยนะ
อืม
ไม่ยอมรับว่าคนนั้นเป็นผู้นำ
อืม
ไม่อนุญาตเลย
เห็นไหมเห็นไหม
คืนเดียวก็ไม่ให้
อ
นะ
ื
นี่สำคัญ
ม คิดก็ต้องคิดให้ถูกอยู่บอกเนี่ย
นะผู้นำจะดีจะชั่วห้ามยอมรับ นี่คือประเด็นที่สำคัญ
ห้ามห้ามห้ามต่อต้านใช่ไหม
อ่าห้ามต่อต้านประชาชน
อ่าห้ามต่อต้าน
นะครับ
ครับ
นี่คือประเด็นที่สำคัญสำคัญ
ครับ
เชควะซานบอกไม่อนุญาตเลยที่ใครเนี่ย
อืม
ไม่ต้องพูดถึงกบฏอาจารย์ชริฟเอ้ย
เห็นไหม
จะคิดกบฏเนี่ย
คิดยังไม่ได้
ยังไม่ได้
เนี่ย
นะครับอาจารย์ชริฟ
เรื่องอุซูลไงต้องต้องต้องคิดให้ถูกนะบอกแล้วไง
ยังไม่ได้ นะครับชาวสลับบางคนเนี่ยแค่คิดเขาถือเป็นเรื่องใหญ่แล้ว
คิดอย่างนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะเห็นไหม
นะถือเป็นเรื่องใหญ่แล้ว
อืม
นะครับและผู้ใดก็ตามแต่ที่ต่อต้านการเป็นผู้นำของเขาจะชริฟ
อืม
นบีบอกว่าไง
ยังไง
หะดีษบันทึกอยู่ในโซฮีฮ์ของท่านอิหม่ามมุสลิมนบีบอกว่ากอดคอลอาริบกอตัลอิสลามิมินอูนุกิ
เอาแล้วเอาแล้ว อืม
คนคนนั้น ได้ทำให้บ่วงแห่งอิสลามเนี่ยนะหลุดไปจากคอของเขาแล้ว
อืมเป็นสำนวนนะ
นี่นบีพูดสำนวนก็คืออิสลาม
อืม
ในตัวเขาเนี่ย คือไม่ใช่เขาเป็นกาเฟรนะ
ร่องร่อยรอบกพร่อง
หมายถึงว่าบกพร่องอย่างแรงแล้ว
อืมอย่างแรงแล้วอ่า
นะครับอืม นี่นะครับอาจารย์ชริฟ
ครับ
อิสลามในตัวเขาเนี่ยบกพร่องอย่างแรงแล้วนะครับ
อืม
หมายความว่าไงหมายความว่าเมื่อผู้นำเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำประชาชนอยู่ใต้อำนาจเขาแล้วจะผ่านด้วยสามวิธีใดก็ตามแต่ทั้งสามวิธีเนี่ยวิธีหนึ่งวิธีใดก็ตามแต่
อืมอืม
นะครับอาจารย์ชริฟ
อืม
คนคนนั้นถ้าไปต่อต้านก็ถือว่าเขาเนี่ย ถอดจิตวิญญาณแห่งอิสลามออกไปจากเขาแล้ว
อืม
นะครับและยิ่งเขาเนี่ยนะอาจารย์ชริฟ
อืม
ไปก่อกบฏต่อต้านผู้นำนี่ถอดซุนนะ
อื
ถอดแนวทางซุนนะ
ม
เสี่ยงต่อคือเป็นหนึ่งในเจ็ดสองจำพวกแน่นอน
อืมเข้าด่านสองอ่ะ
เข้ากลุ่มหลงผิดจากเจ็ดสองจำพวกจะลงนรกหรือเปล่าวัลลอฮุอาลัมแต่โอกาสเสี่ยงเยอะบอกไว้เลย
อืม วัลลอฮุอาลัมแต่ว่า อืม
เราไม่ได้หุกกลมคุณลงนรกนะแต่บอกว่าโอกาสเสี่ยงคุณมีเหมือนลูกในรักคุณแม่
อ่า ก็คุณ อ๋อ
มันก็เสี่ยงลงนรก
ใช่ก็เข้าด่านสองอันแต่วันนี้ด่านสองนะ
ใช่นี่ดันสอง
ไอ้ลูกในคนแม่ด่านสาม
เนี่ย มุสลิมต้องทำใจ
อืม
ต้องทำใจ นะครับ
เห็นไหม
นะครับมุสลิมนี่จะต้องทำใจ ฉะนั้น สรุปอีกครั้ง
ครับ
สรุปอีกครั้งอาจารย์ชริฟว่า
อืม
<coughs> ในอิสลามห้ามต่อต้านผู้นำ
ที่เป็นมุสลิม
และไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนที่จะเข้าไปจุนจ้านเรื่องใครเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้นำนี่ไปนั่งปลุกปั่นตามวงฮาลากอ
อืม อืม
ตามวงคุยกันตามมัสยิดเด็กนักศึกษาชาวบงชาวบ้านปลุกปั่นกัน
อืม
คนนี้อิสลามเป็นอย่างนี้นะผู้นำไอ้ตัวที่พูดก็ไม่เคยอ่านหนังสือสลัฟ
นี่อาจารย์แล้วเขาจะแย้งแล้วจะแย้งตกลงจะปล่อยให้ผู้นำเลวอยู่งั้นนะนะไม่เตือนอะไรกันเลยนะ
เละ บรรดาซอฮาบะห์เอาเตือนหรือปล่อยเอาประเด็นเอาทีละประเด็น
เออมันมันมันจะเวลามันเวลาคนเถียงอะนะ
มามันคน ใช่ใช่
มันจะมาที่มาแบบ
มันมาที่หลายประเด็นซ้อน
<laughs> มันซ้อนกันคิดว่าเป็นประเด็นเดียว
นะ เอาเอาเตือนหรือปล่อยเอาเอาสักประเด็น
เตือน
เตือน
ทำไมไม่เตือนน่ะ
อาจารย์ชริฟขอเวลานอกนิดหนึ่ง
เออ ได้เขาจะแย้งอะไรที่ตกลงนี่ จะปล่อยให้ผู้นำเลวก็เลวอยู่งั้นนะนะ
ไอ้ไอ้เรื่องเตือนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้มันได้ใจอยู่งั้นนะนะ
ไอ้เรื่องเตือนนี่มีหะดีษอยู่ขอเวลาหาแป๊บหนึ่ง
อืมแล้วทีนี้จะไม่เตือนกันเลยเหรอจะมานั่งปล่อยให้ผู้นำได้ใจแล้วไอ้เราก็ยอมมันมันก็เลวอยู่แล้วศาสนาบอกให้ตักเตือนกัน
อ่ะ
แล้วอิสลามไม่ผู้นำนี่ตกลงจะเตือนเหมือนประชาชนไหมเตือนกันเองเนี่ย
อืม อืม
เปิดเผยเลย
พวกเราเนี่ยชอบยกหะดีษนี้
อืม
แนวอิควานเนี่ยชอบ
อืม
นะช่องทีวีบางช่องก็ชอบยกหะดีษนี้
อืม
อัฟดอลุลญิฮาดนะญิฮาดที่ประเสริฐที่สุดคืออะไร
เออ หน้าหน้าผู้นำ
นะกะลิมะตุลฮัก
อืม
อินดัสซุลตอนิลญาอิร
อืม
นะ
พูดความจริง
การญิฮาดที่ประเสริฐที่สุดคือการพูดความจริงต่อหน้าผู้นำ
ที่
ที่ชั่วร้าย
ชั่วร้าย
ผู้นำที่อธรรมเนี่ย
อืม
พูดความจริงต่อหน้าเขาคือการญิฮาด แล้วก็ ตัดสินเองเลย
เพราะฉะนั้นเราต้องคนล้ม
ฉะนั้นประท้วง
นี่คือการ
พอประท้วงคือการพูดต่อหน้าผู้นำ
ความจริงนี่โยง
อาจารย์ชรีฟ
โยงไหมโยงชัด
อ่ะถ้ามันจะจำชำแหละก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหะดีษ
ๆชำแหละชำแหละ อ่าชำแหละก่อน
นบีให้พูดต่อหน้าผู้นำ
อืม
คุณนะพูดหน้าสภา ไม่ได้อยู่หน้าเขาบ้านคุณเรียกหน้าเขาอย่างนั้นนะ
อ๋อ อืม <laughs> เออ
นะ
ไม่ใช่นะ
คุณไปพูดหน้าสภาผู้นำประทุประชุมอยู่ต่างประเทศ
ไม่รู้เรื่อง
เออไม่รู้เรื่องและบอกว่านี่พูดต่อหน้าผู้นำนี่ถ้าบอกซื่อๆเลย
อืม
หน้าผู้นำหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่ใช่ผู้นำไม่รู้เรื่องพอดีอ่ะ
ฮะ ใช่
ไม่รู้เรื่องอยู่คนละที่อ่ะอาจารย์
เนี่ย
อืม
อืมผู้นำอยู่ไหนไม่รู้คุณถือว่าไอเนี่ยสภาผ้นำมึงต้องรู้กูประท้วงแล้ว
อืมู อืม อื
นี่
ม
นี่
หะดีษนบีบอกหน้าผู้นำ
หะดีษนบีบอกหน้าผู้นำหน้าผู้นำยังไง
อืม
สอง หะดีษนี้ไม่ได้บอกว่าให้ขนขโยงกันมาหมด
อ๋อเอาประท้วงประท้วงมันหลายคน
ใช่ ประท้วงมันหลายคนนบีว่าพูดความจริงต่อหน้าผู้นำแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ขนมา
อืม และไอ้ไอ้ที่ขนน่ะก็ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดใช่ไอตัวที่จะพูดน่ะ
มาฮือฮาอย่างเดียว อ่า
เองนะไป
ไอ้ที่เหลือไม่ต้อง
นะเองนะไปพูดไอตัวไม่พูดกลับบ้านแต่เราเนี่ยพาไปพันคน
กลับบ้านเออ แล้วมายกหะดีษต้นนี้
มันยกกันที่ต้นนี้
นี่เห็นไหมเห็นไหมแต่ถาคนจับประเด็นไม่เป็นนี่เละ
นี่ นี่อันที่สอง้ นะเละจับประเด็นไม่เป็นนะเละ
อืม
นะครับ นี่นี่คือปัญหา
อืม
อ่ะนี่แค่ใช้หะดีษนี่ก็ผิดแล้ว
<laughs>
สามนบีบอกให้พูด
อืม
เองเนี่ยกดดันเขา
อ๋อ
ประท้วงด่าเขาให้ปาขว้างของ
มีอาวุธ
มีอาวุธ
นั่น
แล้วบอกว่านี่ผู้ผู้นำที่จะทำ
เขานบีบอกให้พูด
อืม
เองเนี่ยไม่เหมือนกันโอ้โหเพียบเลย
ใช่ เวลายกหะดีษอย่ายกต้นเดียวสิครับนบีได้พูดต่อ อาจารย์ชริฟ
พูดพูดแบบตรงประเด็นไปป่ะ
นบีได้พูดตรงประเด็น
อืม
นะนบีบอกว่าไงหะดีษบทนี้บันทึกอยู่ในกิตาบอัสซุนนะห์ของอิบนุอบีอาซิมหะดีษซอฮีฮ์
อืม
นะครับเชคมันนี่ให้หะดีษซอฮีฮ์
ครับ
นบีว่าไงมันอารอดะอัยยันซอฮะ
อืม
ลิซีซุลตานิ
อืม
ฟะลายุบดิฮิละฮูอะลานิยะตัน
อืม
วะลากินลิยะคุซบิยะดิฮิฟะยัคลูบิฮิ
อืม
ฟะอินกบิลมินฮุฟะซากะวะอิลลาฟะกดอัดดัลลซีอะลัยฮิ
อืม
ฟังหะดีษต่อไปนี้ให้ดีพี่น้อง
ครับ
นบีว่าผู้ใดก็ตามแต่ที่ประสงค์ต้องการจะชี้แนะผู้นำหรือจะพูดความจริงเนี่ยนะ
อืม
ที่อยากจะพูดกันนักในยกหะดีษนั้นนะนะนบีบอกให้พูดยังไงให้ประท้วงหรือเปล่าไม่ใช่นบีว่าดังนั้นเขาจงชี้แนะแก่ผู้นำคนนั้นอย่างลับๆไม่เปิดเผยให้คุยกันส่วนตัวด้วยการจูงมือเขาไปในที่ลับตาไปคุยกันสองต่อสอง
อ่า อ่า นี่ หะดีษ นี่หะดีษขยายหะดีษเห็นไหม
นี่หะดีษขยายหะดีษทำไมต้องทำอย่างนี้ก็เองไปด่าเขาเขาฟังคุณอยู่หรอกไปประท้วงออกไปออกไปเขามีเกียรติเขามีศักดิ์ศรี
อืม ผู้นำนะอาจารย์แล้วเขา
ผู้นำอาวุธอยู่ในมือเขา
อาวุธอยู่ในมือเขาโอ้โหคุณไปคุณไปทะลึ่งเขาโมโหเข้ามาฆ่าคุณตายหมด
นี่ นี่ ไปทะลึ่งโมโห ใช่
เห็นไหม
นะครับนบีบอกว่าให้จูงเขาไปพูดกันลับๆเวลาคุยกันลับๆเขาไม่เสียหน้าเขาจะได้ไม่โกรธเขาจะได้รู้สึกว่าไอ้นี่เนี่ยอีคลาสที่จะชี้แนะเขาจริงๆ
อืม อืม
ไม่ได้ส่องสุมอาวุธอะไร
อืม
นะครับนบีบอกให้จูงเขาไปในที่ลับๆแล้วก็ชี้แนะ ดังนั้นถ้าหากผู้ปกครองคนนั้นเนี่ยยอมรับคำชี้แนะ ก็จบ
อืม
ก็ดีแต่ถ้าไม่นบีบอกว่าคนที่ชี้แนะถือว่าทำหน้าที่ต่อตัวเขาแล้ว
ผ่านแล้ว
หะดีษนี้เนี่ยนะ
ตรงประเด็น
ตรงประเด็นแล้วก็ไอ้ที่อ้างว่าเป็นซุนนะห์เนี่ยไม่รู้หะดีษนี้กันเยอะ
เห็นไหมเห็นไหม
พูดอยู่นั่นแหละอุลามะซาอุดีทำไมไม่นาซีฮัตกษัตริย์ซาอุดีเขาต้องก็นบีให้นาซีฮัตลับๆ
รู้ได้ยัง นี่ถ้าอาจารย์จะ คือเราพูดหยาบๆมึงรู้ได้ไง
อืม
ก็นบีบอกให้จูงมือไปนี่รับนี่ถ้าถ้ามึงรู้เขาไม่รับแล้ว
ก็นบีให้จูงมือไปที่ลับ ก็ใช่
เข้าใจไหม
เออเหรอเนี่ยมานั่งถามไม่เห็นเชคบินบัตตักเตือนผู้นำเลยไม่เห็นเชคโรเบร์ตเตือนผู้นำก็เขาต้องบอกมึงเนอะ
ถ้ามึงรู้เนี่ยเขาไม่รับแล้ว นี่มึงอยู่ประเทศไทยถ้ามึงรู้เนี่ยนะหะดีษเนี่ยไม่รับแล้วจะบอกให้
ใช่ นี่พี่น้องนี่คือการแก้ไข
ขอโทษ ขอโทษด้วย
แล้วนบีบอกว่าถ้าหากผู้นำไม่ฟังคำชี้แนะจบแล้วนบีไม่ได้บอกว่าถ้าผู้นำไม่ฟังคำชี้แนะจับดาบเว้ยเฮ้ย
อ่า อืม
นี่นี่นี่อิควานพูดนี่ไม่ใช่นบีพูดอย่างเงี้ย
นี่เห็นไหมหมดเวลาแล้วอาจารย์พี่น้องฝากเอาไว้พี่น้องข้อ
อืม อืม
สังเกตหนึ่งลักษณะหนึ่งของกลุ่มบิดอะห์กลุ่มดอลาละหลงผิดเนี่ย ยกหลักฐานคลุมเครือแต่ปกปิดหลักฐานที่มันชัดตรงประเด็น
อืม
นี่แหละไอ้ยกยกว่าไปพูดความจริงต่อหน้าพวกเรา นี่นบีพูดตรงๆเลยชัดๆเลยจูงมือไปที่ลับทำไมไม่ยกหะดีษตัวนี้
อืม
ทำไมไม่ยกจะเช็คก็เถอะนะจะได้ตำแหน่งด็อกเตอร์หรือเช็คอะไรกันแล้วแต่ หลักฐานตรงไม่ยก นิสัยชัยร้อนะเนี่ยนิสัยเนี่ย
อืม
ชอบยกหลักฐานคลุมเครือหลักฐานที่มันตรงประเด็นชัดๆเนี่ยไม่ยก เพราะฉะนั้นอย่าเอานิสัยพวกดอลาละหลงผิดมานะครับถ้าจริงใจต่อศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ย บริสุทธิ์ใจ ยกหลักฐานที่มันตรงประเด็นมาไอ้หลักฐานคลุมเครือที่จะต้องมีหลักฐานที่มันชัดไปขยายมันเนี่ยนะยกหลักฐานชัดมาก่อนคลุมเครือไว้ที่หลังมันจะขยายซึ่งกันและกันไม่ใช่ปกปิดอีกหลักฐานนึงไม่ยกนี่เพราะฉะนั้นชัดเจนอาจารย์มีนยกหลักฐานมานะครับอ้าวเดี๋ยวตอนหน้ามีประเด็นไหนอย่างไรต่อไปอุซูลข้อใหม่หรือเปล่าพี่น้องติดตามดูให้ดีนะครับในตอนต่อไปสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วจากลาด้วยกับ เวลาเพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์